สวัสดีครับน้องโจ้โอ้โห วันนี้กลายเป็นมวยฝีมือไปเลย ประเดิมชื่อใหม่ ประเดิมสีเสื้อใหม่ เป็นไงวันนี้ฟอร์มการชกของตัวเองพอใจไหมครับ
พอก็พอดีพอใจครับ
เสียงดังว่ะ คือวางแผนมาเล่นฝีมือเลยใช่ไหมวันนี้ อาจารย์เทพกรติวอะไรให้บ้างตอนมาซ้อม
ติวหมัดติวศอก
เหรอ ปกติเราเป็นมวยเข่าไม่ใช่เหรอ
ใช่
แล้ววันนี้มาเล่นฝีมือเนี่ย มันดูมันถนัดไหม
เดี๋ยวค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ
ก็ต้องปรับใช่ไหม โดยรวมพอใจผลงานไหมครับ
พอใจ
พอใจใช่ไหมเป็น
เพราะว่าหยุดไปนานแล้ว
หยุดไปกี่เดือนอ่ะ
3 เดือน
อ๋อ เป็นไงมันยังดูอืดอืดไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยฮะ ต้องไปปรับอะไรบ้าง
ก็ปรับลูกวาง
อ๋อ ร่างกายโอเคยัง
โอเคแล้ว
ใช่ไหม เป็นไงมาอยู่ที่ค่ายบูมเด็กเซียนกี่เดือนละ
ก็เกือบเดือนแล้วครับ
เกือบเดือนเป็นไงบ้าง ปรับตัวได้หรือยัง
ได้แล้ว
ปรับตัวกับไอ้แฝดได้ยัง
ได้แล้ว
มันกวนตีนไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยเหรอ อายุเท่ากันปะ
โตกว่าปี
โตกว่าปีนึง อ๋อ มันเรียกพี่ไหม
ไม่เพื่อน
มันปีนเกลียวอะเดี๋ยวพวกเนี้ย ตบดิต้องตบ ไม่นะแซวเล่นแซวเล่น วันนี้ได้อาชีพไหมครับ
ได้
เท่าไหร่
20,000
20,000ใช่ไหม ก็ถือว่า ประเดิมชื่อใหม่สีเสื้อใหม่ เมื่อกี้เห็นแฟนมาเชียร์ด้วย ไหนไปเรียกมาถ่ายรูปหน่อยดิ เฮ้ยโจโจ้ไอ้นี่มันดื้อเงียบปะเนี่ย ดื้อปะเราอะดื้อเงียบปะ
ไม่ได้
เหรอ แฟนมวยเขาบอกว่าโจโจ้ไม่เห็นยิ้มเลย ยิ้มให้แฟนมวยเขาดูหน่อย ก็ยิ้มได้นี่ เพราะว่าโจโจ้นี่ไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่ เป็นเสือยิ้มยากใช่ไหม
เหนื่อย
อ๋อ โตเป็นหนุ่มแล้ว โตเป็นหนุ่มแล้ววันนี้อยากจะขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณพี่บูมขอบคุณอาจารย์เทพแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆในค่ายที่ช่วยให้ชนะวันนี้ครับ
ครับ วันนี้ต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
ต่อย43ครึ่ง
เป็นไง
เหนื่อยนิดหน่อย
มันต้องเวทไหน เวทเก่งเรา
ก็ประมาณนี้ก็ได้
เหรอ อ๋อ ลดประมาณกี่โลอ่ะ
ประมาณ
อ๋
2-3 โล
อ ประมาณนี้เนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับ